กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
เรื่องราวที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัดพระแก้วนะฮะ เคยสังเกตกันไหมครับว่าวัดพระแก้วเนี่ยฮะทำไมถึงมีรูปปั้นยักษ์เนี่ยมากมายเลยทีเดียว นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาลองมาติดตามกันฟังครับ ในกรุงเทพนะฮะสิ่งที่ ปฏิสังขรณ์ในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยมีอยู่หลายที่หลายวัดด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะก็ตกแต่งประดับประดาแบบตามแบบจีนมีตุ๊กตาจีนนะครับ ส่วนวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วเนี่ยก็มีภาพจิตรกรรมเรื่องรามเกียรติ์ตามระเบียงรอบ ถ้าจะเป็นรูปปั้นอย่างอื่นเนี่ยก็คงไม่เหมาะสมนะจึงเอาตัวเอกในเรื่องรามเกียรติ์โดยเฉพาะยักษ์เนี่ยมาปั้นให้เห็นเด่นชัดมากขึ้นอีกประการหนึ่งนะฮะ ตามตำนานของพระแก้วมรกตเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าเมื่อ พระนาคเสนเถระนะฮะ จะสร้างพระพุทธรูปด้วยรัตนะพระอินทร์จึงอาสาและให้พระ วิสสุกรรมนะครับ ไปนำแก้วมณีสีเขียวนวลมาจากภูเขา วิบุญบรรพต แต่พวก กุมภัณฑ์เนี่ย ที่เฝ้าอยู่ไม่ยอมให้พระอินทร์ต้องเสด็จไปเองพวกกุมภัณฑ์ก็ ร้องขอร้องว่า อย่าเอาแก้วมณีโชติซึ่งเป็นของพระเจ้าจักรพรรดิผู้ประเสริฐนี้ไปเลยเอาแก้ว อมรโกศสีเขียวไปแทนเถิด นะพระอินทร์จำต้องรับเอาแก้วอมรโกศ มาถวายพระนาคเสนเถระ พระ วิสุกรรมนะครับได้แปลงร่างเป็นช่างมารับทำแก้วอมรโกศจนสำเร็จ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ